สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงยูกิกันก็อย่างที่เราเห็นกันดีนะคะว่ายูกิเองนะคะเธอก็ถือได้ว่าแบบมีผลงานนะคะต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ยูกิเองนะคะเธอก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ตั้งใจทำงานมุ่งมั่นเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะแฟนๆก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะให้กับยูกิเพ็ญผกาแล้วก็ตอนนี้นะคะก็จะเห็นได้เลยว่าเธอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานคอนเสิร์ตนะคะออกงานคอนเสิร์ตตามวงต่างๆนะคะก็ถือได้ว่าตอนนี้กับทางยูกิเพ็ญผกาแบนด์เนี่ยก็คือแบบจัดใหญ่จัดเต็มยิ่งใหญ่อลังการมากๆแฟนๆก็ต่างมีการพูดถึงกันเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับผลงานของเธอแล้วก็เรียกได้ว่าเดินสายไปในหลายๆจังหวัดจริงๆนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะคะที่เราเนี่ยได้เห็นกันแล้วก็นอกจากนั้นเองนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกิเพ็ญผกานะคะโดยในครั้งนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันก็จะเห็นได้เลยว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็เตรียมสำหรับการที่จะมีซิงเกิลใหม่นั่นเองนะคะครั้งนี้นะคะก็แบบว่าไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าเธอเนี่ยจะต้องไปซ้อมเต้นนะคะแล้วก็แบบว่าเข้าสตูนะคะแบบไปซ้อมเต้นนะคะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมีท่าเต้นที่เรียกได้ว่าแบบยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยสำหรับท่าเต้นนะคะในเพลงครั้งนี้นะคะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะแล้วก็แบบว่าน่าติดตามมากๆสำหรับเพลงนี้นะคะของเธอนะคะว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะแล้วก็จะน่าติดตามแค่ไหนนะคะสำหรับเพลงของยูกิในครั้งนี้นะคะแฟนๆหลายๆคนก็แบบว่าต่างรอติดตามกันเนี่ยเยอะมากๆเลย โดยในครั้งนี้นะคะเราก็ได้เห็นเป็นบรรยากาศซ้อมเต้นก็คือเธอเนี่ยไปเรียนเต้นนะคะกับครูสอนเต้นนั่นเองนะคะก็แบบมีการแกะท่าเก็บท่าต่างๆก่อนที่จะไปซ้อมใหญ่ร่วมกับพี่ๆแดนเซอร์แล้วก็ทางทีมพี่ๆอีกหลายๆคนนั่นเองก็ถือได้ว่ายูกิเธอก็แบบเรียนรู้ไวมากๆแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่เหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยโฟกัสนะคะนอกจากการเต้นของเธอแล้วก็คือหุ่นของยูกินั่นเองหลายๆคนก็บอกว่าเธอเนี่ยหุ่นดีมากๆเป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสูงนะคะในวัยอายุเพียง สิบหก ปีแล้วก็หุ่นดีมากๆอย่างที่ถ้าใครติดตามยูกิมาตั้งแต่เด็กๆก็จะเห็นได้เลยว่าแต่ก่อนเนี่ยเธอเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าตัวแบบว่าอวบๆน่ารักนะคะก็สมวัยจ้ำม่ำในตอนนั้นก็ถือได้ว่าน่ารักในตอนนั้นแต่ว่าพอเธอเนี่ยก้าวขึ้นมาสู่การเป็นนางเอกหมอลำเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยลดหุ่นเลยนะคะเพื่อให้เหมาะกับการเป็นนางเอกหมอลำแล้วก็ให้สวยสง่าแล้วก็เพื่อตัวเธอเองด้วยเธอก็แบบตั้งใจลดน้ำหนักมากๆจนทำให้เราเนี่ยได้เห็นหุ่นสวยๆของเธอนะคะแบบนี้แล้วเธอเองก็ได้มีการแบบออกมาพูดถึงนะคะสำหรับหุ่นของเธอในครั้งนี้นะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆก็ต่างคอมเมนต์นะคะชื่นชมว่าเธอเนี่ยเป็นคนหุ่นสวยหน้าสวยมากๆแล้วก็ พอเวลาเต้นเวลาอะไรเนี่ยนะคะก็ดูแบบดูดีดูเข้ากันประมาณนี้ก็ถือได้ว่าเป็นคำชมจากแฟนๆนะคะที่ต่างชื่นชมเธอนะคะแล้วก็มีการพูดถึงเธอสำหรับความสวยความน่ารักแล้วก็หุ่นของเธอที่เรียกได้ว่าดีมากๆในครั้งนี้นั่นเองนะคะถือได้ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวหนึ่งจริงๆที่เราก็ได้มีการมาอัปเดตแล้วก็เห็นถึงพัฒนาการของเธอแต่ก่อนยูกิเป็นคนหนึ่งที่แบบเต้นดีอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้ก็เหมือนว่ามาเรียนเต้นอย่างจริงจังมาแกะท่าอย่างจริงจังเธอเนี่ยก็ทำได้ดีนั่นเองนะคะยังไงก็รอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะสำหรับยูกิในครั้งนี้กันได้และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ